ฟันเข้าไปฟันตาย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  โอเค
GuideGame
โอเคนะฮะจะลองอีกทีทีนี้จะไม่ไม่สู้กับใครแล้วนะฮะ โซหายไปสามหมื่น เดี๋ยววิ่งไปเก็บโซแล้วก็ไปกระโดดฟันมังกรกันดีกว่า สวัสดีครับ กระทืบครับกระทืบ อืม อุ้ย โดนแพรรี่กับกินหัว แพรรี่กินหัวอีกแล้ว โดนดักตอดตลอด โผล่มาลงมา อืม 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 โซโลน่าจะอยู่ข้างบน เฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนอีกอันหนึ่งวะอ๋อ เดี๋ยวโอ้โห หัวยาวคอยาวแล้วเกิน โอเคนะฮะโตเราอยู่ตรงนี้ เตรียมตัวตายได้แล้วเจ้ามังกรเอาหัวไว้นิ่งๆโอ้ยเดี๋ยว อะไรนี้โอเคนิ่งแล้วนะ นิ่งนะ ฟันเข้าไปฟันตาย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  โอเค เรียบร้อยนะฮะ ได้ Dragon Headstone แล้วเสียงดนตรีก็เงียบไปสักที แล้วก็วาร์ปมาตรงนี้นะฮะ ก็มี bonfire ตรงนี้ฟึบ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะไปต่อได้นะครับ อืมเนี่ยเดินมาโน่นแล้ว โอเคครับผมก็ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะกันนะครับเราได้ทำการปราบบอส อ่า Ancient Wyvern อะไรสักอย่างนึงนะฮะเป็นมังกรยักษ์ ก็เวลากระโดดลงไปอย่าลืมกดฟันด้วยแค่นั้นเองครับผม เมื่อเรากระโดดฟัน ศัตรูจากข้างบนนะฮะโจมตีจากข้างบนนะฮะมันถึงจะชนะนะฮะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะฮะอันนี้ได้บอสเอ้ยได้โซมาเป็นแสนเลยนะฮะ เดี๋ยวจะเอาโซไปอัพเลเวลแล้วครับแล้วก็ไว้ คราวหน้าก็มาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะไปต่อทางนี้นะฮะน่าจะไปเจอ Nameless King นะฮะ เป็นอัศวินขี่มังกร นะฮะก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ